พี เอส วี หนึ่ง อาร์เซน่อล เจ็ด การเข้ารอบมันง่ายกว่าที่คิด และที่สำคัญคืออาร์เซนอลคืนฟอร์มก่อนเยือนแมนยูไนเต็ดซะด้วย อ่ะ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง คลิปนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นรบกวนทุกท่านนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้นะครับ โดยเฉพาะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ผมช่วยโปรโมท ก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้นะครับ ทักมาได้เลยนะ เริ่มมีคนติดต่อมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังคุยกันไม่จบ และก็ยังไม่มีสปอนเซอร์นะ ยังไงใครจะเป็นเจ้าแรกก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเค เข้าเรื่องครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ดูนะครับ เพราะผมต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วก็มาขับรถ แต่ผมเองก็เช็คสกอร์อยู่เรื่อยๆ และการเช็คสกอร์เรื่อยๆของผมเนี่ย มันชวนผมอึ้งแดกมากครับ อึ้งแดกเพราะอะไร คุณยิงได้ตั้งเจ็ดประตู ทั้งทั้งที่นะครับ ก่อนหน้านี้ อาร์เซนอลในสองเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย พวกเขาเปิดบ้านเจอเวสต์แฮม และไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองนัดที่ผ่านมา พวกเขาแพ้คาบ้านต่อเวสต์แฮม และเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ศูนย์ สองนัด อาร์เซนอลสามารถสร้างโอกาสได้ถึง สามสิบสาม ครั้ง แต่สามารถพาบอลเข้ากรอบได้แค่ สาม ครั้ง และไม่เป็นประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวครับ แต่อยู่ดีๆเมื่อคืนนี้นะครับ จากทีมที่โอกาสยิงเป็น สามสิบ ยิงเข้ากรอบแค่ สาม ไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียว สอง นัดในพรีเมียร์ลีกเก็บได้แค่ หนึ่ง จาก หก แต้ม อยู่ดีๆเมื่อคืนนี้ครับ พวกเขาสามารถยิงได้ถึง เจ็ด ประตูจากการยิงแค่ สิบห้า ครั้งและเข้ากรอบ แปด ครั้ง ลองคิดดูครับ สามสิบ ครั้งเข้ากรอบแค่ สาม ไม่ได้ลูกสักลูก เมื่อคืนนี้ สิบห้า ครั้งเข้ากรอบ แปด ได้ถึง เจ็ด อย่างน้อยอะมันก็เป็นความสุขของแฟนอาร์เซนอลนะครับอ่ะเรียกความมั่นใจได้มากขึ้น ความเป็นจริงคุณจะเรียกได้มั่นใจไม่มั่นใจไงการเจอแมนยูไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะครับ แต่ว่าการได้ความมั่นใจแบบนี้อย่างน้อยมันต่อยอดได้นะครับ และในพรีเมียร์ลีกก็สามารถจัดเต็มได้เลย เพราะสัปดาห์หน้าคุณก็สามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้แล้ว ทีนี้เรามามองว่าแล้วมันบ่งบอกอะไรได้กับสิ่งที่ชนะเมื่อคืนนี้ ก็มันก็บอกได้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่มีความคงเส้นคงวา ไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนครับ บทจะดีก็ดีใจหาย บทจะแย่ก็แย่ดื้อๆนะครับ สามนัดที่ผ่านมา สอง นัดที่ก่อนหน้านี้กับ หนึ่ง นัดเมื่อคืนนี้แม่งคนละเรื่องเลยนะครับ หน้ามือเป็นหลังตีนเลยก็ยังได้นะครับ ก็ ต้องดูครับว่าอาร์เซนอลจะไปได้ไกลแค่ไหนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะมีโอกาสเจอไม่มาดริดก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ เพราะคู่นี้เนี่ยมาดริดชนะได้แค่ สองหนึ่ง แยะยังมีโอกาสที่จะพลิกล็อกได้อยู่นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปเล่นที่บ้านของแอตเลติโกมาดริดเนาะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็แอสตันวิลล่าค่อนข้างสดใสนะครับ กลับมาเล่นในบ้านขอแค่ไม่แพ้ในบ้านหรือแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูเนี่ย พวกเขาจะมีโอกาสเข้าไปเจอปารีสหรือลิเวอร์พูล ส่วนดอร์ทมุนด์กับลิวก็ยังต้องลุ้นต่อไปในนัดหน้าครับ ก็ยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยนะ ก็สัปดาห์นี้ก็หวังว่ากระสุนจะหมดแล้วก็ยิงแมนยูไนเต็ดไม่ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามให้ด้วยนะ